รู้หรือไม่ว่าในประเทศไทยมีขยะที่ไม่ได้รับการกำจัดอย่างถูกต้องปริมาณ เจ็ดจุดแปดแปด ล้านตัน หรือคิดเป็นร้อยละ สามสิบเอ็ด จากปริมาณที่เกิดขึ้นทั้งหมดในปีนั้น แต่มีใครเคยสงสัยไหมว่าขยะส่วนนี้ก่อให้เกิดปัญหาตามมาอย่างมาก ทั้งเรื่องการเกิดแหล่งเชื้อโรคสะสม การเกิดมลพิษทางน้ำ และการเกิดมลพิษทางอากาศ อีกหนึ่งปัญหาสาเหตุมาจากการที่ประชากรส่วนใหญ่ไม่รู้จักวิธีการจัดการกับขยะที่ควรเริ่มตั้งแต่ภายในครัวเรือน ในปัจจุบันถังขยะถูกแบ่งออกเป็นสี่ประเภทสี่สี คือ หนึ่ง ถังสีเขียว ขยะย่อยสลาย ขยะอินทรีย์ สัญลักษณ์คือ รูปก้างปลา ผักสด ใช้ทิ้งขยะที่เน่าเสียและย่อยสลายได้เร็ว เช่น ผักผลไม้ ใบไม้ และเศษอาหารเป็นต้น สอง ถังสีเหลือง ขยะรีไซเคิล สัญลักษณ์คือ รูปลูกศรวนลูปรูปสามเหลี่ยม ใช้ทิ้งขยะที่นำกลับมาใช้ใหม่ได้ เช่น แก้ว กระดาษ เศษพลาสติก กล่องเครื่องดื่ม ยู เอส ที กระป๋องอลูมิเนียม เป็นต้น สาม ถังสีน้ำเงิน ขยะทั่วไป มีสัญลักษณ์คือ รูปคนทิ้งขยะ ใช้ทิ้งขยะที่ย่อยสลายยาก และไม่ควรค่าสำหรับการนำกลับมาใช้ใหม่ เช่น ห่อพลาสติกใส่ขนม ถุงพลาสติกบรรจุผงซักฟอก ซองบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ถุงพลาสติกหรือโฟมที่เปื้อนเศษอาหารเป็นต้น สี่ ถังสีแดง ขยะอันตราย มีสัญลักษณ์คือ รูปหัวกะโหลกไขว้ ใช้ทิ้งขยะที่ปนเปื้อนไปด้วยวัตถุอันตราย ซึ่งได้แก่ วัตถุไวไฟ วัตถุมีพิษ หรือสิ่งอื่นใดที่อาจทำให้เกิดอันตรายได้ เราสามารถช่วยกันลดปริมาณขยะด้วยหลักการ สาม อาร์ ได้แก่ Reduce การลดการใช้ เป็นการป้องกันให้มีขยะเกิดขึ้นน้อยที่สุด อาทิ การใช้ภาชนะ เช่น ตะกร้า ปิ่นโต ใส่อาหารหรือของ แทนการใช้ถุงพลาสติกหรือโฟม ซึ่งเป็นสิ่งที่กำจัดยาก การใช้สินค้าชนิดเติม เช่น ผงซักฟอก น้ำยาล้างจาน น้ำยาทำความสะอาด ถ่านไฟฉายชนิดชาร์จได้ เป็นต้น Reuse การใช้ซ้ำ เป็นการใช้วัสดุให้คุ้มค่าที่สุดก่อนจะทิ้งไป อาทิ การใช้กระดาษทั้งสองหน้า การนำบรรจุภัณฑ์มาใช้ซ้ำ เช่น การนำกล่องและถุงใช้ซ้ำอีกหลายๆครั้ง หรือการนำสิ่งของมาดัดแปลงให้ใช้ประโยชน์ใหม่ได้ เช่น การนำถังหรือกะละมังที่รั่วแล้วมาทำเป็นกระถางต้นไม้เป็นต้น Recycle เป็นการนำวัสดุที่ยังสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ นำมาแปรรูปใหม่โดยกรรมวิธีต่างๆ เช่น นำเศษแก้วไปหลอมเป็นขวดแก้ว วิธีนี้ช่วยประหยัดทรัพยากรธรรมชาติ และพลังงานในการผลิต อีกทั้งยังช่วยลดปริมาณขยะลงด้วย ขยะเหล่านี้หากกำจัดไม่ถูกวิธีก็จะสร้างมลพิษ คงจะดีกว่าหากขยะเหล่านี้ถูกคัดแยกอย่างถูกวิธีตั้งแต่ต้นทาง แล้วนำกลับมาใช้ประโยชน์สูงสุด ทุกคนเข้าใจหลักการแยกขยะ และร่วมกันมีจิตสำนึก เพียงเท่านี้ โลกของเราก็จะน่าอยู่ยิ่งขึ้น